สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ อ่าวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นนิ่มใส่ชุด แปลกๆใช่ไหมคะไม่แปลกนะคะวันนี้ก็ลอง ใส่ชุดดำนะคะใส่ชุดดำ ใส่ชุดดำทำไมคะใส่ชุดดำเพื่อ เอ่อเราจะมาพูดถึงเรื่องความดีของคุณย่านะคะ ย่าเขามีความดีอะไรกับนิ่มเหรอคะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับชุดดำใช่ไหมคะเดี๋ยว ก็ความดีที่เขามีก็คือ ตอนที่แต่งงาน เขาก็ไปกับลูกชายเขาสองคนนะ ไปที่เมืองไทย ตามไปแต่งที่เมืองไทยนะคะไปแต่งแล้วก็ ทุกอย่างเขาเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ค่างานแต่งค่าอะไรทั้งหมดนะคะ ก็คือ อ่าเขาก็โอนตังเข้าบัญชีให้นิ่มจัดการเรื่องการแต่งงานนะคะที่เมืองไทยก็ให้พ่อกับแม่ จัดการเรื่องงานแต่งเตรียมงานเตรียมอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ แต่ แล้วก็ ไปที่นู่นนะคะคือคือ นิ่มกับแฟนครั้งแรกเลยงานแต่งนี่แหละค่ะ ก็จะมีปัญหากันตั้งแต่แรกแล้วล่ะคือคือเขาจะไม่ยอม อ่าไปที่บ้านเพื่อทำพิธีแต่งงานใช่ไหมคะเพราะว่า เขาคิดว่าจะต้องจดทะเบียนก่อนถึงจะ กลับไปแต่งใช่ไหมคะแต่เราบอกว่าไม่ได้ต้องกลับไปแต่งก่อนเพราะว่าที่บ้านเตรียมงานเรียบร้อยแล้วเราจะ ทิ้งแบบนี้ไม่ได้ ถ้าคุณไม่กลับถ้าคุณไม่ไปคุณก็กลับ ญี่ปุ่นไปเลยเราก็ไล่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แม่เขาก็เข้ามาห้ามนะคะเพราะแม่เขาก็อยากได้เราเป็นลูกสะใภ้เพราะว่า <coughs> ก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยเขาก็เป็นคน จัดการค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไรใช้จ่ายทั้งหมดให้นะคะแล้วก็ อ่าพอแต่งเข้าไปอยู่ในบ้านเขาเขาก็รักเอ็นดูเหมือนลูกสาวเลยค่ะแรกๆนะคะแรกๆ <laughs> รักเหมือนลูกสาวเลย คือพอลูกชายเขาทำอะไรผิดนิดๆหน่อยๆเขาจะด่า ลูกเขาทั้งหมดนะคะ ก็ไม่มีอะไร ก็คือพอเรามีลูกนะคะก็พอดีย่าเขาทำงานโรงงานโรงงานเย็บผ้า เขาทำงานโรงงานเย็บผ้าแล้วทีนี้โรงงานพอดีช่วงโรงงานเขาจะปิดพอดีช่วงที่นิ่มตั้งท้องนะคะ ก็พอนิ่มตั้งท้องเสร็จนิ่มก็บอกว่านิ่มจะลาออกจากงานมาอยู่ดูลูกเองนะคะแต่เขาบอกว่า โรงโรงงานที่ย่าทำมันจะปิดอยู่แล้วเดี๋ยวย่า ก็ไม่มีงานทำเดี๋ยวย่าดูหลานเองเขาก็บอกอย่างนี้เพราะตอนนั้นเขาก็อายุยังไม่เยอะนะคะก็ห้าสิบกว่าๆยังไม่หกสิบนะคะ เขาก็ อ่า ดูหลานให้นะคะ ดูหลาน ก็ ให้เราไปทำงานนะคะ เขาบอกว่าเรายังอายุน้อย ยังสามารถที่จะทำงานได้อยู่ ก็ให้ไปทำงานดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็ให้เขาดู ดูหลานนะคะ ให้ดูหลานไป แล้วก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก็ ก็อันนี้ก็เป็น เอ่อ ข้อดีที่ ที่เขาทำให้นิ่มนะคะ ก็เราได้ทำงานมาตลอด เพราะว่าเราเป็น เขาบอกว่าเราเป็นพนักงานประจำเนี่ย มันหายากมากนะ เป็น แล้วงานโรงงานสมัยนั้น เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในแถบหมู่บ้านนั้น หรือว่าเขตนั้นด้วยซ้ำไปนะคะ ก็เขาก็เลยไม่อยากให้เสียโอกาส ถ้าลาออกแล้วเนี่ยมันจะกลับเข้ายากนะคะ มันไม่เหมือนเมืองไทยที่จะเข้าๆออกๆได้อะไรเงี้ย ก็โชคดีตรงนี้ค่ะ ก็เลยได้ อ่า อยู่ดูลูก แล้วก็ เขาก็ดูลูกให้นะคะตลอด นี่ทำงาน เอ่อ ตั้งแต่ลูกคลอดจนลูกเรียนจบมัธยมนะคะ ทั้งสองคน เขาก็ดูหลานให้ทั้งสองคน อันนี้ก็คือความดีของเขานะคะ ก็คือ อ่า เขาก็ทำให้ทุกอย่าง เพราะว่ามันเป็นหลานของเขานะคะ แต่ว่า สิ่งที่เลวร้ายเนาะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา ใน ในสิ่งที่เขาพูด ในสิ่งที่เขาคิดอย่างนี้ แล้วก็อนาคตวันนี้เราจะมาถึงจุดนี้ได้ ใช่ไหมคะ ก็คือมันก็อยู่ที่คำพูดของเขาด้วยแหละ เพราะความรักที่เขามีให้ลูกเขานะคะ อ่า ถึงแม้ลูกสะใภ้ไม่ผิด เขาก็ว่าลูกเขาถูกอยู่ดีนะคะ เขาไม่เคยคิดว่า อ่า ลูกเขาผิด พอหลังๆมามีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปที่แบบว่าเข้าข้างลูกตัวเองนะคะ อ่า แรกๆที่เข้าข้างสะใภ้เพราะว่าอยากได้หลาน อยากได้หลานก็โอ้โฮบังคับแบบบังคับขอร้องเลยค่ะ ขอมีหลานให้หน่อย ฉันอยากมีหลานไว้สืบสกุลอะไรเงี้ย ยิ่งได้หลานชายนี่ยิ่งแบบโอ้โฮสุดยอดเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่า โอ้ยอยาก ตอนที่เราท้องเนาะ ตอนที่เราท้องอยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ ของผลไม้แพงๆ อยากกินก็ได้กิน เขาจะประเคนให้ทั้งหมดเลยนะ คนท้อง คือ เหมือนกับว่าเป็นเทวดาเลยล่ะค่ะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีคนมาเอาใจขนาดนี้ นอกจากพ่อแม่ตัวเองนะคะ ก็เลย เออ เขาก็ เขาก็น่ารักดี อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ แต่พอเรามาได้ยินคำพูดของเขาที่เขาคุยโทรศัพท์กับลูกเขาเท่านั้นล่ะค่ะ ความรู้สึกมัน มันหายไปไหนไม่รู้ ความรู้สึกที่รักเหมือนแม่ เหมือนแม่บังเกิดเกล้านะคะ มัน เฮ้ย เขาไม่ได้คิดอย่าง อย่างที่เราคิดนี่ ความคิดความอ่านมันเปลี่ยนไปหมดเลย แล้วก็ความร้ายมันก็เลยเริ่มเข้ามาแทรกนะคะ เข้ามาเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอ พอเราจดทะเบียนหย่าออกมา เราก็ไม่บอกเขาสักคำ เราก็ผิด เราก็ผิดที่เขา เราไม่บอกเขา ก็คือ คือ คือความเมินเฉยอะ ความเมินเฉยต่างคนต่างเมินเฉย คือเขาก็เฉย เขาไม่ได้สนใจใส่ใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ว่าเราผิดตลอด อ่า ไล่เราออกจากบ้าน ไปเลยจะไปไหนก็ไป ไม่ต้องมาอยู่บ้านฉัน โอ้ ไอ้เราก็ปากเสียด้วยสิ เออ ฉันไม่อยู่หรอก ฉันก็ไม่อยากจะอยู่หรอกบ้านหลังนี้ และอย่าคิดว่าฉันอยากได้บ้านของคุณนะ ฉันก็ไม่อยากได้นะ ฉันไม่อยากได้บ้านของคุณเลย เราก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทำไมเราถึงไม่อยากได้ เพราะค่าใช้จ่ายภายในบ้านมันเยอะมากนะคะ ใครที่มีบ้านหนึ่งหลังนี่ก็ต้องเสียภาษีบ้านด้วยนะคะ ที่ญี่ปุ่นภาษีบ้านนะคะ ขอแทรกนิดนึง เพราะภาษีบ้านต่อปีเนี่ย ก็ไม่ต่ำกว่า อ่า ตอนนี้นะคะ บ้านมันเริ่มเก่าแล้วมันสร้างมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว จะ สามสิบ ปีละ ตั้งแต่นิ่มก่อนนิ่มมาอยู่แล้ว สามสิบสี่สิบ ปีละ ก็ตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณปีละหนึ่ง อ่า สามหมื่นกว่าบาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ถ้าบ้านใหม่หน่อยก็ปีละแสนละค่ะ ภาษีบ้านนะคะ เขามีภาษีบ้านด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ ก็ ก็ ก็ตรงนี้แหละค่ะ พอความดีของเขายังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่ตรงที่พอเขาจะสิ้นใจหรือว่าพอเขาเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล ที่ลูกเขาอะเอาเข้าไปอยู่ อ่า อยู่ในโรงพยาบาล เพราะไม่มีใครอยู่ดู ดู ดูแลเขาใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าเขาจะเกิดอุบัติเหตุอะไรไม่ทราบ ลูกเขาไม่บอกนะคะ ก็เราเห็นแต่หัวแตก เราก็ถามว่าใครเป็นอะไร แต่เขาก็ไม่บอก เขาไม่พูด โอเค ไม่พูดก็จบ ก็คือโอเค คือวันที่เราจะออกมานั่นน่ะ เราอยากจะพูดกับเขา แต่เขาเมินเฉยกับเรา เมินเฉย โอเค ก็ คือ คือหันหน้าหนีอ่ะ ก็คือเราจะเข้าไปพูดละ แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ดูหน้าเราแล้ว โอเค ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร แต่เราก็บอกปู่ว่าโอเค ปู่ฉันไปแล้วนะ อะไรเงี้ย ใบหย่าเดี๋ยวฉันเอาไปยื่นเอง เพราะลูกก็เซ็นให้เรียบร้อยแล้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ นั่นน่ะก็เป็น เอ่อ และพอวัน พอเขาใกล้จะสิ้นใจนั่นนะคะ เขาก็พูดกับลูกชายเขาอีกคนหนึ่งนะคะ ลูกชายคนกลางของเขาอะค่ะ บอกว่าเป็นห่วงนิ่มจังเลย นิ่มเป็นยังไงมั่ง ออกไปอยู่คนเดียว ยังเป็นห่วงเราอยู่นะ สุดท้ายก็คือ เอ่อ มาคิดได้ตอนที่ลูกตัวเองเอาเข้าไปทิ้งไว้โรงพยาบาล แล้วไม่เคยเข้าไปดูดำดูดีอะไรเลย ไปก็ไปเอาแต่เงินซองที่ อ่า อ่า หมู่ คนในหมู่บ้านหรือว่าญาติๆหรือว่าเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมไข้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเงินซองไว้ให้อย่างนั้นนะคะ ก็เพิ่งมานึกถึง เพิ่งมาคิดถึงลูกสะใภ้ว่า อ๋อ เราไม่ใช่คนเห็นแก่เงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นั่นน่ะก็คือพอมาเป็นห่วง เป็นห่วงว่าเราจะอยู่ยังไง ออกไปอยู่แบบนั้นแล้วจะอยู่ที่ไหน มีใคร เอ่ จะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเป็นห่วงเราอยู่นะคะก็ความดีของเขา ก็พอเขาเสียชีวิตลง นิ่งก็ไม่ได้ไปเผาแล้วค่ะไม่ได้ไป เพราะว่า คือเราหย่าออกมาแล้วเนาะ ก็คนในหมู่บ้านเขาก็เข้าใจนิ่มนะเขาบอกว่าเออ ดีละที่นิ่มออกมาก่อนที่เขาจะแย่ลงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ นิ่มก็ออกมาก่อน ก็เลยไม่ได้เข้าไปดู ไม่ได้ไปเผานะคะก็ พอวันที่เขาเผาเสร็จ เผาเสร็จประมาณ ห้าหก วันนะคะ อ่า ลูกชายเขาก็ไปทำงานและทีนี้ตอนกลางวันเราก็รู้ว่าเวลาเขาไปทำงานคือเวลาไหน ปู่ก็เลยบอกลูกสาวมาว่า บอกแม่มาไหว้กระดูกย่าหน่อยนะ ให้มาเวลาที่พ่อเธอไม่อยู่ก็แล้วกันอะไรอย่างงี้โอเคเราก็รู้อยู่ว่า เขาก็อยากให้ไปเราก็ไปค่ะ ก็เลยไป ไปไหว้กระดูกแล้วก็ ขอขมาลาโทษนะคะแต่ว่ามันก็ อาจจะสายเกินไปนะคะในการที่ไปขอโทษขออภัยอะไรอย่างงี้กับกระดูกคนตายก็คือบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงขอบคุณ อ่า ตลอดมาที่ดูแลหลานให้ดูแลลูกให้อะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณมาก การคนเราอยู่ด้วยกันมันก็มีปากเสียงเป็นเรื่องธรรมดา ก็คือเอ่อแต่ถ้าไม่ให้อภัยกันเลยมันก็จะเป็น เป็นอะไรที่มันติดค้างคาใจเราไปตลอดแล้วเราก็เลยพูดกับปู่ว่าปู่ถ้าปู่เสียฉันอาจจะไม่ได้เข้ามาไหว้กระดูกปู่นะ และฉันก็คงไม่ได้มีโอกาสมาบ้านหลังนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย ปู่เขาก็ยังดีอยู่ค่ะเขาก็ยังบอกว่าถ้าจะมาเอาอะไรก็มาเอา ข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดในบ้านเนี่ยจะเอาอะไรก็มาเอาเราบอกฉันไม่มาเอาอะไรทั้งสิ้นเพราะฉันอยู่คนเดียว เพราะว่า ของใช้ฉันก็มีอยู่ไม่จำเป็นมันไม่ได้จำเป็นอะไรเลยฉันก็เอาไปเฉพาะ เสื้อผ้าของฉันของใช้ของฉันเท่านั้นเองอะไรที่เป็นสมบัติของย่าอะไรฉันจะไม่แตะทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ชุดกิโมโนที่เขาซื้อให้เขาก็บอกให้เอาออกไปด้วยเพราะว่าอันนี้มันเป็นของของเธอ เราก็อันไหนที่เขาบอกว่าเป็นของของเราเราก็เอาออกมาเท่านั้นเองก็คือนี่แหละค่ะก็คือความดีที่เขายังมีให้เราอยู่แล้วก็ความร้ายที่ทุกคนได้เห็นที่ว่าเขาร้ายกับนิ่มแค่ไหนนะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ที่มีมาตลอดคลิปนี้นิ่มก็จุดเริ่มต้นชีวิตของนิ่มนิ่มก็คงขอจบไว้ที่ อี พี นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รอติดตามนิ่มต่อไปนะคะว่านิ่มจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมอีกต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ